ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเป็นอาหารไทยที่มีเอกลักษณ์และโด่งดังไปทั่วโลกประกอบไปด้วยเส้นจันทร์ผัดกับซอสผัดไทยสูตรพิเศษใส่กุ้งสดเต้าหู้แข็งถั่วงอกใบกุยช่ายกุ้งแห้งโรยด้วยถั่วลิสงบดมะนาวและพริก ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า โดยชาวจีนที่อพยพมาประเทศไทยได้นำเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดกับซอสที่ปรุงขึ้นเองกลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ส่วนผสมและวิธีทำ เส้นจันทร์ ซอสผัดไทย กุ้งสด เต้าหู้แข็ง ถั่วงอก ใบกุยช่าย กุ้งแห้ง ถั่วลิสงบด มะนาว พริก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมัน วิธีทำ นำเส้นจันทร์แช่น้ำให้นิ่ม ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กุ้งแห้งกระเทียมและพริกผัดให้หอม ใส่กุ้งสดเต้าหู้ถั่วงอกและใบกุยช่ายผัดพอสุก ใส่เส้นจันทร์ซอสผัดไทยและน้ำมะขามเปียกผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและพริก โรยถั่วลิสงบดใส่ถั่วงอกและใบกุ้ยช่ายกินแก้มกับถั่วอกดิบใบกุ้ยช่ายหัวปลีและมะนาว ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมัน ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ สามารถหาทานได้ทั่วไปตามร้านอาหารและร้านริมทาง